สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ต้องทักทายภาษาญี่ปุ่นแล้วเข้ามาชุดไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกอะไรยูกะตะใช่ไหม
ยูกาตะครับเพราะว่าวันนี้มาแข่งแล้วพักที่โรงแรมก็ไม่มีชุดมีแต่ชุดนี้
มันต่างกับกิโมโนยังไงอะครับ
กิโมโนมันจะเต็มยศกว่านี้ครับนี่เป็นชุดแบบลำเหมือนลำลอง
โอเคนะฮะอ่ะวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับเรา3คนนะครับมีคุณดิดมีผมปลั๊กแล้วก็คุณไอซ์นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะวันนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันเช่นเคยนะครับเสียงโดยรวมน่าจะดีขึ้นกว่าวันนั้นและวันนั้นต้องขออภัยด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะวันนี้ มาต่อยอดจากวันนั้นที่คุณไอซ์เกริ่นทิ้งไว้ว่าเดี๋ยวในปีหน้าเนี่ยในฤดูกาลหน้ามันจะมีในส่วนของ Big Deal มีในส่วนของการเซ็นสัญญาเพิ่มเติมนะฮะแน่นอน เขาเรียกอะไรลีกหลักที่เราต้องโฟกัสกันเป็นพิเศษนั่นคือ V League ประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าคุณไอซ์ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ V League แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ดูแลนักกีฬาที่นั่นนะวันนี้ เราจะยังไม่ลงลึกในรายละเอียดว่าใครจะเป็นอะไรยังไงเพราะว่าเดี๋ยวรอจบแล้วเราก็ค่อยๆสืบสาวเราเรื่องต่อยอดไปแต่ step แรกที่หลายๆคนสงสัยคุณไอซ์แล้วเขาก็จะพูดคุยคือเขาไม่ได้พูดคุยหรอกเขาก็ใช้คำว่ามโนกันไปเองในแต่ละคนแล้วกัน บางคนก็จะบอกว่าลักษณะการ คัดตัวผู้เล่นไทยไปญี่ปุ่นเนี่ยอ๋อมันจะต้องดูจากการถ่ายทอดสดบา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 งคนก็จะบอกว่าเอ้ยไม่มีเขามาส่ง แมวมองมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะวันนี้เดี๋ยวคุณไอซ์มาก็จะให้ความกระจ่างในเรื่องนี้มากขึ้น ในมุมคุณดิดก็บอกว่าโดยปกติเขาจะเอา แมวมองมาดูบ้างเหมือนกันใช่ไหม
น้อยทีมอ่ะมีบ้าง แต่น้อยทีม
แต่ก็เคยมีถูกไหมก็เคยมีอยู่บ้าง
อ่ะ ไอหาย
ครับผมโทรศัพท์คว่ำไปแล้วครับผม
มาแล้ว
<laughs> น่าจะโทรศัพท์คว่ำนะครับดูทรงแล้ว
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินคุณไอซ์ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินครับโอเค
โอเคนะฮะ
กล้องขึ้น กล้องขึ้นไหมเอ่ย
เขาบอกให้ไอเล่า
ได้แล้ว
เบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังดีกว่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยการ
โดยปกติแล้วอ่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยเขาดูผลงานก็จริง แต่คือไม่ได้ว่าดูว่าแค่ช่วงนี้ คุณเล่นดี 2-3 วันที่ผ่านมาคุณเล่นดี1 เดือนที่ผ่านมาคุณเล่นดีมันไม่ใช่ครับเขาจะดูระยะยาวเขาจะดูประมาณ1 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าแต่ละฟอร์มของนักกีฬาเนี่ยมันมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ละ เพราะฉะนั้น การจะดูนักกีฬาเนี่ยเขาจะดู จากเทปเก่าๆแบบเต็มแมตช์เขาก็จะให้เราส่งแมตช์ที่ดีที่สุดที่เรามั่นใจในการเล่นของเราให้เขาดู แล้วเขาจะตัดสินใจ เขาจะไม่ดูว่า เอาแมตช์ที่เธอเล่นแย่ที่สุดมาให้ฉันดูหน่อยมันไม่มีหรอกครับคือนักกีฬาก็ต้อง present ตัวเอง เราก็ต้องส่งอันที่ดีที่สุดให้เขาดู และที่เหลือให้เขาตัดสินใจว่า เขาจะเอาเราหรือไม่เอา อันเนี้ยเป็นหลักมากกว่าครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะระบุมาเลยว่า ต้องการผู้เล่นแบบนี้นะเปิดบอลได้นะรวมถึงว่าอาจจะบล็อกดีนะ defense ดีนะคือเขาจะ request ตรงนี้มาแล้วให้เราเป็นคน
อ่า
นักกีฬาว่ามีใครมีคุณสมบัติเหมาะสมกับ ตำแหน่งที่เขาอยากได้อย่างนี้มากกว่าครับ
อ่ะ ขออนุญาตเพิ่มเติมแล้วกันเดี๋ยวคุยกับคุณไอซ์ไปแล้วกันคือเริ่มต้นน่ะ "ลีกญี่ปุ่นเคยจิ้มชื่อไหมผมถามนี้แล้วกัน
ไม่เคยจิ้มชื่อนะ
เคยมีว่าแบบ
ส่งไป
ใช่ไหมอ่ะ
ส่งไปทีละทีมหนึ่งก็คือ3ชื่ออะอย่างต่ำอะที่เขาคุยกันมาเนี่ย
อ่ะ เออ ดังนั้นต้องเปลี่ยนความเข้าใจกันใหม่คือบางคนเข้าใจว่าแบบเขาชี้มาเลยว่าฉันจะเอาคนนี้นักกีฬาชื่อนี้ซึ่งมันไม่เคยมี
อืม
ส่วนมากเขาจะมาไงขอเรียกถามเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่งก่อนเลยตำแหน่งมาเลยว่า
รอดไหมเนี่ย
ตำแหน่งแบบนี้ตำแหน่งแบบนี้ ตำแหน่งหัวเสานะตำแหน่ง middle
อ่า
เมื่อ บ้าง เขาก็จะดูเอาก็เน้นทีมชาติเป็นหลักก่อนพอ
นะฮะ
ทีมชาติเสร็จปุ๊บ ใครที่ไม่ใช่ทีมชาติล่ะมีไหม โอ้โหส่งไปทีนึงก็คือ3-4 ชื่ออย่าง
อืม
ชื่อเดียวไม่มีจิ้มมาแบบว่า จะเอาออนอุมานะจะเอาปลื้มจิตนะอย่างเงี้ยไม่มีครับคือออกเป็นตำแหน่งมาเลย
อ่า อ่า
อืม
อ่า คือแต่ละทีมเขาก็จะมี request ตำแหน่งที่เขาต้องการเสริม ต่างกัน เขาก็เหมือนแบบมี
ใช่ครับ
request ออกมาว่าอยากได้ตำแหน่งนี้ ในโควต้าเอเชียอ่ะมีตัวผู้เล่นคนไหนที่เล่นในลักษณะที่เขาต้องการบ้าง อ่ะเราก็ส่งเทปไปเขาก็ถามมาจากเอเย่นนั่นแหละใช่ไหมเราก็ส่งเทปไปให้เขา
ใช่
คนนี้คนนี้คนนี้มีคนนี้คนนี้คนนี้เออ
ต้องบอกไอ้ยังไม่ได้เป็นเอเย่นเพราะว่าไอ้จะแบบประสานงานให้มากกว่าว่าเพราะว่านักกีฬามันพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เนาะเราก็จะมาช่วยกันเต็มที่เพราะว่าเราก็อยากให้น้องๆได้มา หลายๆคนอาจจะคิดว่าไอ้เป็นคนดีลไอ้ไม่มีสิทธิ์ดีลเพราะว่าไอ้ทำงานอยู่โตโยต้ามันจะไปดีลให้ทีมอื่นเป็นไปไม่ได้เพราะว่า เรา
อืม
แต่คือเราจะช่วยแค่ว่าถ้าน้องมีปัญหาตรงเนี้ยสามารถมาปรึกษาเราได้นะ
<clears throat> อืม
อ่า
ครับ
นั่นแหละครับ
นะ
ก็คือ
ก็ถือว่าเคลียร์
จุดเริ่มต้นมันอ่ะมันมาจากตำแหน่งเออ
อืม อืม
นะฮะอ่ะคุณปาร์คไปต่อ
แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าในกรณีคุณไอซ์บอกสมมุติว่าโตโยต้าจิ้มมาเลยว่าปีนี้ต้องการ middle blocker อย่างเงี้ยหมายความว่าเขาจะเอาจากไทยอย่างเดียวไหมครับหรือว่า ที่ไหนก็ส่งเข้ามาเพิ่มเติมด้วย
ถ้าเป็นโควต้าอาเซียนเนี่ยมันจะมีจากไทยอย่างเดียว เพราะ
อืม
เขาจะยังไม่ดูทีมอื่นเพราะว่าหนึ่ง
ไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนามนี่แหละ
ผลงานระดับโลกค่อนข้างน้อยคือเขาจะเลือกไทยก่อนถ้าแบบตามที่ไอ
อืม
ได้คุยกับแต่ละทีมมานะครับคือเขาจะเอา
ครับ
ถ้าไทยไม่มีจริงๆจะไปหาอาจจะเป็นฟิลิปปินส์หรือเวียดนามที่มีเหมือนทีที
อืม อืม
จ้าจ้ามาตอนนี้ครับก็เป็นไปได้
อืม ไอ้อย่างงี้ผมขออนุญาตถามคุณไอซ์พอทราบไหมว่าอย่างในเคสของ โฟทีในเคสของจาจ้าเนี่ยจริงๆแล้วตำแหน่งของสองคนเนี้ยเขาเล็งคนไทยก่อนไหมก่อนที่จะไปถึงเวียดนามถึงฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยพอทราบไหม
ตรงนี้ไอคิดว่าน่าจะคนละเอเย่นคือเอเย่นทางฝั่ง
ขอ
อืม
ส่งเข้ามา
ขออนุญาตเออ
ฝั่งเราก็ไปเพราะฉะนั้น
ครับ
เออ
เขาก็เลยต้องเลือก เขาอาจจะแบบส่งมาพร้อมกันก็ได้ครับอันนี้ไอไม่ชัวร์นะ
อืมอืมอืม
ตามความ อาจจะส่งมาทั้ง2เอเย่นอาจจะ3เอเย่นก็ได้ แต่ของนักกีฬาไทยเราเนี่ยเป็นเอเย่นเดียวเขามีเอเย่นเดียวคือนักกีฬาไทยเราจะศูนย์รวมตรงนี้เพราะฉะนั้นมันจะง่ายต่อ
ครับ
คือของจ้าจ้ากับของทีทีไอไม่แน่ใจต้องอาจจะพี่ดีอาจจะต้องเสริมนิดนึงนะครับ
อืม
ก็คือเอเย่นที่หานักกีฬาอาเซียนเนี่ยเข้าไปเล่นที่ญี่ปุ่นน่ะมีอยู่ประมาณสองสามคน ของทางนักกีฬาไทยก็จะเป็นคนหนึ่ง
อืม
อ่า มิสเตอร์เอเนี่ยแหละส่วนของทางที่หานักกีฬาชาติอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งผมก็รู้จักเหมือนกันเขาก็คุยกับผมบ่อย
ครับ เขาเป็นคนไทยหรือฝรั่งเป็นต่างชาติอย่างนี้เหรอ
นะฮะ คือที่ เป็นต่างชาติคนนี้เป็นเกาหลี
อ่าครับ
เอเย่นคนนี้เป็นเกาหลีแต่เอเย่นที่พานักกีฬาไทยไปเล่นประจำเนี่ยคือเป็นคนญี่ปุ่น นะฮะ
อืม
ก็คือทีมอ่ะอย่างที่บอกกลับไป step เริ่มต้นเมื่อกี้ทีมอ่ะส่ง requirement ออกมาว่าอยากได้ตำแหน่งนี้เอเย่นแต่ละคนที่รับ requirement มาเนี่ยเขาก็จะไปหานักกีฬา ในสังกัดหรือในที่เขาหาได้อ่ะมาเสนอทีมอย่างที่ไอซ์บอก เอเย่นญี่ปุ่นอาจจะส่งมา3คนเอเย่นเกาหลีเขาอาจจะไปหามาส่งเกาหลีส่งเวียดนามไปคนส่งอินโดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เหลือก็อยู่ที่ว่าทีมอ่ะจะสนใจใคร
อืม
แต่ปีนี้
นะฮะ
บอกว่าปีเนี้ย ในลีกญี่ปุ่นนะสนใจนักกีฬาไทยเยอะมากที่สุดตั้งแต่เคยทำงานมาที่นี่5ปี ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่า หนึ่งด้วยที่ผู้เล่นญี่ปุ่นค่อนข้าง มีเยอะแต่ใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ สองผลงาน
อืม
ในระดับโลกปีที่ผ่านมานักกีฬาไทยค่อนข้างดี แล้วก็
อืม
ตัวผู้เล่นของเราเนี่ย นอกจาก 6-7 ตัวแรกเนี่ย ตัวสำรองที่ไป ชิงแชมป์โลกรวมถึงเนชั่นลีกเนี่ย ก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้น ก็เป็นที่จับตามอง เพราะฉะนั้นเกิดการ
มันขายง่าย
ดีลเยอะที่สุดตั้งแต่อยู่ในวีลีกมาบอกเลยว่าปีนี้เยอะมาก
อืม ก็ถือว่าน่าสนใจอ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมขออนุญาตถามเองคุณไอซ์
อืม อ่ะ อ่ะอันนั้นเดี๋ยวก่อนคุณปักนิดนึง
ครับคุณดิเชิญก่อนครับ
ขอเสริมเดี๋ยวก่อนคุณปักขอเสริมก่อน นอกจากสายเอเย่นแล้วอ่ะมันจะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งเคสเนี้ยจะนอกเหนือจากแบบนั้น เคสอีกเคสหนึ่งคือการที่สโมสรนะเขาสอบถามมาที่สมาคมไทยโดยตรง อันนี้คืออีกเคสหนึ่งว่า
อืม
อยากได้ผู้เล่นตำแหน่งนี้ หรือคนนี้ทางไทยมีคืออาจจะเป็นสโมเอายกตัวอย่างง่ายๆคือเป็นสโมสรที่อ่ะอย่างพูดถึงดีลโมเมแล้วกันอ่ะยกตัวอย่างแล้วกัน
ครับ
อันเนี้ยไม่ได้ผ่านเอเย่นคือโอกายาม่าเคยมาเก็บตัวซ้อมที่ไทยไทยเคยไปซ้อมที่นู่น เขาก็เลยถามมาทางสมาคมไทยตรงๆว่า สนใจผู้เล่น ตำแหน่งอย่างเงี้ยมีคนไหน ที่รับข้อเสนอของเขาได้บ้างไหม
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาถ้าเรากลับไปย้อนมองข่าวอ่ะ ดีลของโมเมอ่ะมาเซ็นที่ไทย แล้วก็มี เจ้าที่สมาคมผู้ใหญ่ในสมาคมไทยอ่ะอยู่เป็นสักขีพยานด้วย อันนี้จะเป็นนอกเหนือจากเคสที่คุณไอซ์เล่าให้ฟังเมื่อกี้
อือหือ อืม
นะฮะ ก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่น้อยต้องบอกเลยว่าน้อย
และ
นะฮะ
แล้วอย่างนี้พอจะบอกได้ไหมว่าถ้าสมมุติในลักษณะที่เอเย่นเอาไปเสนอกับ ในลักษณะที่เขาติดต่อผ่านสมาคมมาอย่างเงี้ยในเรื่องของค่าเหนื่อยค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะต่างกันไหมหรือไม่หรอกมันก็มาตรฐานเดียวกัน
ต่าง
ตรงนี้ไอ้ไม่แน่
ต่าง
ว่าตัวของน้องๆแต่ละคนอันนี้ตอบเลยว่าไม่แน่ใจเพราะว่า อย่าง list ของแต่ละ ประเทศอ่ะมันจะมี rate ของตัวผู้เล่นอยู่ว่าเอจ่ายไว้เท่านี้ ยุโรปจ่ายไว้เท่านี้ มันก็เลย
อืม
คนไทยเพราะว่า budget ของแต่ละทีมเนี่ย ไม่เหมือนกันไม่อาจจะอย่างของเอที่อาจจะที่คุณเดชบอกว่าสมาคมดิวเนี่ยอาจจะสูงมากก็ได้รวมถึง
อืม
ครับ
ถ้าเป็นเอเย่นของที่ปกติที่ซื้อขายนักกีฬากันเนี่ยอาจจะน้อยก็ได้ก็ไอไม่แน่ใจตรงนี้ครับเพราะว่าไอไม่ได้มองเห็นในตัวเลขที่ชัดเจนของนักกีฬา
อืมอืมครับอืม
คุณป้าจะถามอะไรต่อเอาว่ามาเลย
คุณดิด อ๋อโอเคผมจะถามไอ้นี่มันเป็นคำอันนี้คือจริงๆอ่ะหลายๆคนก็คงเคลียร์แหละแต่ผมอยากจะให้กระจ่างเฉยๆเพราะว่ามันมีความคิดหรือว่าไอ้คำถามเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดว่าการที่วอลเลย์บอลบ้านเราลีกอาชีพไม่ถ่ายทอดสดเป็นเรื่องเป็นราวไม่มีในออนไลน์นู่นนี่นั่นบาบาบาเนี่ยมันส่งผลต่อการดูตัวส่งผลต่อการดูฟอร์มของต่างประเทศไหมอย่างเช่นวีลีกเป็นต้น
ในส่วนของนักกีฬาที่เล่นที่ไทยตอนนี้ใช่ไหมครับหมายถึงส่วนตรงนี้นะครับ
ครับ อะฮะประมาณนั้น
ส่วนมาก จากที่ ไอได้ส่งวิดีโอให้ แต่ละทีมอย่างเงี้ยนะครับก็เขาจะไม่ค่อยดูลีก ไทย
<chuckles> อา
ดูเป็นแมตช์ที่แข่งกับระดับชาติมากกว่า
อื
เวลาส่งลีกไทยไปอย่างเงี้ยเขาจะขอว่าแบบมีระดับชาติเพิ่มเติมไหมมีระดับโลกเพิ่มเติมไหมอยากเห็นตรงนั้นมากกว่าเพราะว่า
ม
อย่างถ้าลีกไทยเนี่ยเลเวลของทีม top บนกับเลเวลของทีม top ล่างค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนถ้าพูดตรงๆนะครับแล้วทีเนี้ยถ้าเราส่งที่แมตช์ที่เราชนะแบบ3-0ไปแล้วแบบแต้มขาดไปแล้วเนี่ยถึงแม้ฟอร์มเราจะดีเนี่ยแต่คู่ต่อสู้เนี่ย ไม่ดี
มันไม่เก่งมันไม่เก่งพูดง่ายๆครับ
คู่ต่อสู้ไม่ได้เนี่ยเขาก็จะขอเทปอื่น
อืมอืมๆ
เพิ่มเติมคุณไอซ์นิดนึงแล้วกันตรงประเด็นเนี้ย คือถ้าเป็นเทปลีกไทยต้องเป็นเทปคู่ใหญ่ชนกัน เท่านั้น
อา
คือเขารู้จักเกรดของสโมสรในไทยเหมือนกันญี่ปุ่นน่ะ
อืม ครับ
ถ้าคุณเอาแบบว่า ทีมใหญ่ไปเจอกับทีมน้องใหม่อะไรเงี้ยไปส่งให้เขาดูอ่ะเขาก็ คือไม่ตีราคาแล้วกันว่าอย่างนี้แล้วกันเหมือนเวลาเราประเมินอะไรอ่ะตัดสูงสุดกับตัดต่ำสุดออกถูกไหมเวลาเราโหวตอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ อะฮะ ครับ
ประมาณนั้น
อื
คือถ้าแมตช์ที่เขา
ม
acceptable ยอมรับได้ก็คือจะเป็นแมตช์ทีมใหญ่เจอกันเท่านั้นแหละ
อาโอเค นะอะก็อันนี้จะได้เข้าใจอืม
ซึ่ง ซึ่งส่วนมากอ่ะ ซึ่งส่วนมากอ่ะ เราก็ส่งเป็นเทปไปให้อยู่แล้วเหมือนอัพไฟล์วิดีโอไปให้อยู่แล้วดีไม่ดีเป็นไฟล์ scout ด้วยซ้ำไป
อืม
เขาไม่มานั่งดูถ่ายทอดสดเองหรอก
ครับ
มีไหมคุณไอซ์ที่ทีมเขาจะมานั่งดูถ่ายทอดสดเราอ่ะ
ไม่มีเอาจริงๆไหมทุกวันเนี้ยถ้าใครขออะไรมาก็หาใน YouTube ให้เขาอะ
อืม <laughs>
<laughs> หรือไม่ก็ขอจากทีมแหละเพราะว่ามันจะมีวิดีโอที่ทีมถ่ายเก็บไว้อยู่
เออ
ใช่ครับแล้วบางที
อืม
แต่
ขอ ก็เคยขอ scout ไอ้ก็ส่งไปทาง scout ของสมาคมเหมือนกันนะครับว่าขอทีมขอมาแบบเนี้ยขอดูหน่อย อย่างเขาขอดู
อืม
scout แมตช์นี้ ถ้าเรามีเราก็ต้องส่งให้เขา
ใช่
อืม
เป็นสถิติสเกลคืออะไรคือสถิติแต่ละเกมนั่นแหละ
ครับ อา
ฉะนั้นแล้วอ่ะ ประเด็นเรื่องถ่ายทอดสดอ่ะในมุมมองผมอ่ะมันไม่เกี่ยวกันแต่สิ่งที่เกี่ยวอ่ะคือสถิติ
อืม
ในลีก
ควรจะมี
อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่วีลีกญี่ปุ่นอย่างเดียวนะ พูดถึงลีกอื่นคือไอ้ที่เราเห็นสถิติใบ
อือฮึ
P2 อ่ะ มันไม่ละเอียด
ครับ อืม
มันไม่สามารถประเมินนักกีฬานั้นได้ดี สถิติที่โอเคที่เขา ยอมรับได้คือสถิติแบบของลีกตุรกี
อื
มันจะมีเปอร์เซ็นต์การตบเปอร์เซ็นต์การรับเสิร์ฟเปอร์เซ็นต์การโดยละเอียดทุกคนแต่ใบ P2 ที่เราเห็นสถิติของไทยลีกอ่ะ
ม ครับ อืมอืม
มันมีแค่ข้อมูลส่วนเดียว
ครับ อืม อืม
ถ้ามีสถิติตัวนั้นอ่ะมันจะช่วยให้ สนับสนุนนักกีฬาเราได้ดีขึ้น
อืม อาอะไรงี้ไอ้อย่างงี้ผมถามคุณดิษอย่างงี้เราควรจะไป ขอความกรุณาที่ใคร
บอกไม่ถูกแต่เอา
<laughs> เออ
แต่ทีมใหญ่ๆอ่ะ เอาง่ายๆถ้าเป็นนักกีฬาอยู่ทีมใหญ่อย่างสุพีมไดมอนด์โคราชเนี่ยมันมีอยู่แล้วไฟล์ตัวนั้นอ่ะเพราะเขาทำเอง
อือฮึ อืมอืม ครับ
เพราะสามทีมนี้
อ๋อ
มี analysis ที่จะทำ
ครับ
ข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
นะฮะ
นะอาโอเค
รวมถึงถ้าเป็นแมตช์ทีมชาติก็จะมีอยู่แล้วคุณสมชายก็ทำอยู่
อาครับผม อืมก็ถือว่าน่าจะกระจ่างพอสมควรนะถือว่าตอบเขาเรียกอะไร มันไม่ได้ตอบคำถามอะมันไขข้อข้องใจให้หลายๆท่านแล้วกันเพราะว่ามันก็ยังมีการถกเถียงกันโดยตลอดว่า การคัดตัวเนี่ยมันเป็นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงั้นอย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนทั้งคุณไอซ์คุณดิษว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของดีลต่างๆใน V League ที่จะเกิดขึ้นในปีต่อในปีหน้านี้ถึงเนี้ยว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างเท่าที่เราบอกได้เราอาจจะมาพูดคุยกันอ่ะช่วงท้ายสุดท้ายมีอะไรจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะของการ คัดตัวอะไรอีกไหมที่แบบอยากจะแนะนำหรือว่าเป็นเกร็ดที่แบบว่า
คุณ
อยากให้แฟนๆรู้อะไรเงี้ย
ของ
ก็
ของ
ไอจะ
ญี่ปุ่นนะคุณเรียกการคัดตัวไม่ได้เดี๋ยวขอนิดนึง
ไม่การคัดตัวการ
คุณเรียกการคัดตัวไม่ได้
เนี่ยการ จิ้มตัวการเลือกตัว
เลือกผู้เล่นแล้วกัน
อืมอืม
การเลือกผู้เล่น
อืม
ก็อย่างไอจะบอก
คุณไอซ์เชิญครับ
ของนักกีฬาไทยที่มา ลีกญี่ปุ่นตอนนี้ครับมีข้ออยู่อย่างหนึ่งคือเราเนี่ยอยู่เอเย่นเดียวกับ พวกตัวท็อประดับโลกเช่นจูถิงอีโกนู
อืม
คือเป็นเอเย่นเดียวกัน
อืม
นักกีฬาไทยเนี่ยก็เลยสามารถส่งออกไปไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นอาจจะรวมถึงอิตาลีรวมถึงตุรกีในทีมใหญ่ๆได้ด้วยเช่นกันเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าไม่มีชื่อไปเราก็มีชื่อไปแต่แค่ว่าเขา
ว้าว
หรือไม่เลือกตอนนี้คือเราก็ต้อง
อืม
ส่วนหนึ่งคือเอเย่นเป็นคนเสนอก็จริงแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยนักกีฬา จะเป็นคนตัดสินใจว่า จะอยู่ที่ไหน ตรงนี้แต่คือปี
อืม
ว่าเหมือนที่ทุกคน รู้กันแหละครับก็คือหลายคนก็รู้แล้วว่ามีการดีลบิ๊กดีลใหญ่เนี่ยใหญ่แน่นอนแต่จะเป็นใคร
อืม
ไหนเนี่ย
อืม
ไอ้รอจนเจ้าตัวพูดเองดีกว่า
อา
เอาอย่างนี้
เออ นะ
คือตอน
อ่ะ
ไอรู้
อืม
และอาจจะมีเอเย่นรู้นักกีฬารู้แต่คิดว่าคน
อืม
ไม่รู้แน่นอนครับอันนี้บอกเลย
อา นะอ่ะน่าสนใจน่าสนใจเอางี้ไหมเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราลองมายังไงดีคุณดิษเรามาคุยคร่าวๆไหมว่า แนวโน้มความน่าจะเป็นของแต่ละลีกน่าจะมีสักกี่คนอะไรยังไงอย่างงี้พอได้ไหม
ได้เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ก่อนว่าจะ
อ่า
ออกมาในรูปไหน
เอางี้สุดท้ายทิ้งท้ายคลิปนี้ไม่มีใครเพิ่มอะไรแล้วนะเอาแค่นี้
<coughs> นะฮะ
คุณไอซ์นับนิ้วเล่นๆเด้
นิดเดียวนิดเดียว
อ่ะคุณดิก่อนคุณดิก่อน
ขอเพิ่มนิดนึงเพิ่มเรื่องเอเย่นนิดนึง คือจริงๆอ่ะผู้เล่นไทยอ่ะไม่ได้แบบว่า belong to คนใดคนหนึ่งนะเอเย่นอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคุณไอซ์ถูกไหม เราอ่ะ
ถูก
นักกีฬาเราเกือบทั้งหมดอ่ะไม่ได้แบบว่าอยู่กับเอเย่นคนใดคนหนึ่ง คือเหมือนกับแบบว่าเราพยายามเปิดโอกาสให้น้องได้มากที่สุดว่าแบบ
ครับ
มีใครคือเอเย่นมันจะมีเครือข่ายของเขาอยู่อ่ะ เวลาเขาถามอะไรมาเงี้ยเราก็พยายามส่งเด็กของเราไปเสนอเขาเกือบทุกทางคือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดกับใคร
อืม
คือจะเซ็นกันปีต่อปีว่าเอเย่นคนนี้หางานให้ได้
อืม ครับ
เขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์ไป
อ
ปีนี้ปีหืน้าจะเป็นเอเย่นอีกคนนึงเป็นคนหางานให้ได้อ่ะ
ม อา
เขาคนนั้นก็ได้เปอร์เซ็นต์ไป
ครับ อื
เราก็พยายามเปิดโอกาสให้เด็กอ่ะ
ม
มีทางเลือกให้มากที่สุดแหละ
ครับ
อ่าฮะ
อืมก็คืออธิบายง่ายๆว่าไม่ใช่สมมุติคุณดิดเป็นเอเย่นต์ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องขึ้นอยู่คุณดิดคุณไอซ์อยากได้คุณดิดก็ส่งให้
ใช่
ผมอยากได้คุณดิดก็ส่งมาก็คือช่วยกระจายกันไปเพื่อให้น้องๆมีโอกาสได้มากที่สุด
ใช่
อืมได้
ใช่ใช่
อ่ะโอเค ทิ้งท้ายคุณไอซ์ นับตัวเลขขำๆเลยไหมเท่าที่รู้อ่ะเท่าที่รู้เท่าที่แบบเอ้ยอะไรเงี้ย สักกี่นิ้วดิ ไม่ต้องพูดนะนับเดียว
เดี๋ยว เอาในกรอบไหนกรอบวีลีกกรอบวีลีกเหรอ
ไม่เอาต่างประเทศที่รู้ก่อนเลยเอาต่างประเทศเลยเอาที่คุณไอซ์รู้เลย
ต่างประเทศที่รู้ตอนนี้นะ
เออวีลีกมันก็ต้องแค่7-8ดิเต็มที่อ่ะเออ
เอาที่คุยเอานี่คือนับนะให้ไอ้นับรวมที่กำลังคุยด้วยใช่ไหมไม่ใช่ confirm นะ
อ่าประมาณเท่าไหร่
6 ครับ
6
อ่ะ
อืม
ไม่รวมเกาหลีนะ
อันนี้คือที่คุย
อ่า
ไม่รวมเกาหลีเออถูกไม่รวมเกาหลี
ครับผม อืมแล้วก็ไม่รวมที่ต่อสัญญาแน่นอนถูกไหม
อ่า
นี้นับที่คุยกันในรายละเอียดทั้งหมด
นับรวมไปแล้ว
ต่อ รวมถึงย้ายทีมรวมถึง ลีกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือ
ต่อ
โลก
โอเค นะอ่ะก็ เอาไว้เท่านี้คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปหลังไมค์ก่อนว่าเราจะมาเรื่องไหนดีเดี๋ยวแม่งตบไม่ลงงงไปหมดนะฮะอ่ะโอเค
นี่เชียร์แนนก่อน
โอเคนะฮะก็ให้กำลังใจนักกีฬาไทยในวีลีกโค้งสุดท้ายกันได้แล้วกันโอเคนะครับอ่ะวันนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยว คลิปหน้าเรามาพูดคุยกันถึง ความน่าจะเป็นหรือว่าโอกาสในการเห็นนักกีฬาไทยไปโผล่ลีกไหนบ้างอะไรบ้างเท่าที่เราทราบเราพูดได้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยให้ฟังกันแล้วกันนะครับโอเควันนี้เรา3คนนะครับคุณไอซ์คุณดิดและผมปลั๊กนะก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ